นางเอกดังถูกเมาส์เป็นนักแสดงหน้าใหม่ ไปเกาหลี 3 เดือนทำไมสวยขึ้น บินไปเรียนต่อที่ประเทศเกาหลีใต้นานถึง 3 เดือนสำหรับกรีนอัษฎาพรสิริวัฒนกุล แต่พอกลับมาถึงเมืองไทยปุ๊บเธอก็ถูกหลายคนทักว่าทำไมช่วงนี้ดูสวยขึ้นผิดหูผิดตา ล่าสุดกรีนได้ออกงานอีเวนต์และได้ตอบเรื่องนี้ว่ามากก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 ว่า หลายคนบอกว่าสวยขึ้นก็น่าจะเกี่ยวกับการแต่งหน้ากรีนมีปัญหาเรื่องเหนียง ปรึกษาหมอที่นั่นและเอาเหนียงออกให้หน้าดูกระชับขึ้น อายุมากขึ้นก็ต้องดูแลตัวเอง เราไปถึงที่นั่นได้เป็นอินฟลูท่านหนึ่งเขาไม่รู้จักเราในฐานะนักแสดงเลยถือโอกาสตรงนี้ทำหน้าทำผิว เขาก็ support เราช่วยเหลือเรา